บุหรี่แน่นอนที่สุดเอาวงจรปิดขึ้นมาได้เลยครับอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็ตัวบุคคลที่วันนี้เขาจับเพิ่มคนสำคัญที่สุดที่บอกว่าขับเข้าไปแล้วไปไขตู้คอนเทนเนอร์ของการท่าแล้วก็ไปเอาน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นขับรถไปชนพี่รปภ.จนกระทั่งเขาถึงแก่ชีวิตขอวงจรปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้คือเหตุการณ์ครั้งนี้
อืม
เป็นใครก็รับไม่ได้แล้ววันนี้เหมือนที่เราตั้งคำถาม คุณผู้ชม อย่างท่านน่ะสมมตินะถ้าผมขาย
ค่ะ
ซึ่งมันห้ามขายนะเปิดวงจรปิดเลยจ้ะทีมงานเปิดขึ้นมาเลยจ้ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยพี่รปภ.ถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาโดนรถชน
อืม
จนกระทั่งเขาเสียชีวิต ปรากฏว่า วันนี้ ตัวบุคคลสำคัญที่โดนเพิ่มคือใครครับเมย์
ค่ะ นายแบงค์สิทธิศักดิ์สุขบุญอายุ38ปีคนที่เป็นคนถอยรถตู้ชนพี่รปภ.เนี่ยแหละค่ะ
นี่ ทุกคนซัดกลับไปหมดเลยและเดี๋ยววันนี้เขาจะมีแบ่งหน้าที่กันด้วยตัดภาพไปให้ดูเต็มจอก่อน
ใช่ ค่ะ
เองมันโหดมากเลยอะแล้วคนทำมาหากินต้องมาจบเพราะเองอะเป็นยังไงนะเมย์สุดท้ายวันนี้
วันนี้ค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหา5รายได้เมื่อเย็นที่ผ่านมาวันนี้ได้เพิ่มอีกคนหนึ่งค่ะ
นี่
11 โมงเช้าค่ะตำรวจจับกุมคนสุดท้ายได้คือไอ้แบงค์สิทธิศักดิ์เนี่ยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวมาที่สน.ท่าเรือค่ะและผู้บังคับการตำรวจนครบาล5นะคะพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ได้เข้าสอบปากคำด้วยตัวเองค่ะทันทีที่มาถึงก็มีการเนี่ยค่ะเก็บ
เก็บ DNA
DNA ค่ะ
และผู้ต้องหาขอน้ำกินก่อนเลยนะครับมันจะมีเสียงนะของสิทธิศักดิ์หรือแบงค์นะที่ยอมรับกับสื่อมวลชนว่าผมถอยขับชนลุงยามจริงแต่ผมไม่ได้ตั้งใจแค่ใส่เกียร์ผิดฟังเสียงแบงค์หน่อยฮะแล้วเอาวงจรปิดขึ้นมาคู่กับแบงค์ใส่เกียร์ผิดจริงไหมฟังเสียงฮะ
ใช่ขับชนเลยใช่ไหม
ใส่เกียร์ผิดพี่
ฮะ
ใส่เกียร์ผิดครับ
ใส่เกียร์ผิด
ครับผม
แล้วเราทำมากี่ครั้งเลยเนี่ย
ครั้งแรกครับ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าตรงไหนเป็นบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ผม มีคนที่ดูแล สนามบอลครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนี่นะผมกำลังสอบอยู่
เขาบอกเลยใช่ไหมครับว่าตัวไหนเป็นอะไร
นะ เอ้ยน้อง
ไม่ใช่ครับผมว่า
ขับเชิญสูงเชิญออก
ครับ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 ได้เดี๋ยว
เราสอบอยู่นะเชิญ น้องเชิญออก
แล้วปรากฏว่าลุงบุญนาคใช่ไหมเมย์
ค่ะ
ที่คุณลุงเนี่ยต้องมาเสียไปเนี่ยก็เพราะไอ้คนที่มันอยากได้บุหรี่ไฟฟ้า
อืม ค่ะ
อย่าลืมนะคดีนี้มันมีคำถามอันหนึ่งสำคัญที่สุดคือ เมื่อคืนที่เราถามอ่ะ
อืม
มันรู้ได้ยังไงวะตู้ไหนมีบุหรี่ไฟฟ้า
เออ ใช่
มันรู้ได้ยังไงแล้ววันนี้รายการพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะ
อืม
คือสุดท้ายเนี่ยการท่าก็ต้องเหมือนเอ้าแม่จะยังไงคือการท่าก็คงต้องสอบว่ามันมีหนอนบ่อนไส้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะวันนี้ที่แบงค์มันยอมรับผิดเนี่ยแล้ววันนี้การแถลงข่าวลองดูภาพการแถลงข่าวแล้วเอาหน้าแบงค์ขึ้นมาหน่อยเมื่อวานนี้ในจำนวนทั้งหมดเนี่ยใครเด็กตำรวจเมย์จำได้ปะ
นายเบิร์ตนรินทร์ นายเบิร์ตนรินทร์
เอาภาพแถลงขึ้นมาแล้วเอาผังเมื่อกี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย เมื่อวานนี้ในเบิร์ตเนี่ยถูกระบุว่าเป็นเด็กตำรวจแต่ไม่ใช่ไอ้แบงค์ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเบิร์ตเองเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจก็รีบชี้แจงเลยบอกอ๋อเนี่ยเหรอโรงพักอะไรนะเมย์จำได้ปะ
ใช่ โรงพักก็คือสน.ท่าเรือ
เก็บตู้คอนเทนเนอร์พอดีเลย คือตัวของนรินเนี่ยหรือเบิร์ตคุณผู้ชมฮะเป็นเด็กเช็ดถูบนโรงพัก
อืม
ถูกไหมตำรวจบอกแหมมันไม่น่าจะรู้หรอก
ค่ะ
แต่คำถามตู้คอนเทนเนอร์เก็บของ
อืม
มันรู้ได้ยังไงวันนี้ผมอยากให้ฟังเอาการท่าก่อนตำรวจยังไงก็ต้องชื่นชมนะฮะที่จับมาได้ทั้งหมดแต่การท่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ามันเป็นการสุ่ม
ค่ะ อืม
มันเปิดตู้ทั้งหมด5ตู้
ค่ะ
พอมันเจอเสร็จปั๊บมันก็เลยเอาออกมา
อืม
คุณผู้ชมครับ คือผมไม่รู้นะวันนี้ผมสั่งให้ทีมงานผมอะบอกเฮ้ยนักข่าว เวลาของกลางอะเก็บตู้คอนเทนเนอร์
ค่ะ
ไม่มีวงจรปิดหรือเปล่า
อืม
ตู้คอนเทนเนอร์แล้วเป็นของกลางถูกไหมฮะลองเอาภาพขึ้นมาก็ได้จ้ะลองเอาขึ้นมาเลยจ้ะมีวงจรปิดไหมแถวนั้นเพราะวันนี้ผู้สื่อข่าวเราเนี่ยผมสั่งให้ไปสำรวจเนี่ยนะ ประเด็นคือมันมีคำถามก็คือว่า วันนี้ทางด้านท่านผู้อำนวยการส่วนของกลางคุณเฉลิมศักดิ์บัวแก้วบอกว่าตู้ในโซนการท่าเนี่ยมันมี55ตู้บุหรี่ไฟฟ้า5ตู้ผู้ต้องหาตัดไปแล้ว5ตู้เหมือนสุ่มตัด
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ในการสุ่มตัดเนี่ยมันเจอ1ตู้
ใช่
มันก็เลยเอาบุหรี่ไฟฟ้าไปคือที่เรากำลังสงสัยคือคุณผู้ชมเห็นตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมฮะที่เก็บของกลางคือมันตัดง่ายอันนี้ต้องยอมรับแล้วสถานที่มันเป็นที่เปิดไม่ผิดของทางด้านคุณเฉลิมศักดิ์แต่คำถามคือ
ค่ะ
มันไปเจอบุหรี่ได้ยังไง
อืม
และถ้าสมมุติตรงนี้มีกล้องเปิดเลยการท่าว่านี่นะมันสุ่มจริงๆว่ะเช่นมันไปตัดตู้นี้มันเปิดเสร็จเฮ้ยแล้วมันก็ตัดใหม่แต่คำถามสมมุติมันสุ่มจริงนะตามที่การท่าอ้างถามต่อมันเปิดตู้ที่หนึ่งสมมุติไม่ใช่บุหรี่ ทำไมมันไม่เอาของในตู้หนึ่งอะ
อืม
ทำไมมันเลือกเอาตู้นี้
อืม
และตู้หนึ่งคือของอะไร
ค่ะ
เขาไม่ได้บอกถูกป่ะ
เขาไม่ได้บอก
เขาไม่บอกผมนี่โคตรอยากรู้เลย ถ้าผมเป็นโจรโดยสันดาน เปิดตู้หนึ่งกูก็เอาตู้หนึ่ง
เออเอาหมดเลย
ถูกไหมฮะ
เออ
แต่นี่บอกมันสุ่มแล้วมันเจอ อุ้ยอุตส่าห์ขโมยทั้งทีอะถูกไหมเรื่องอะไรจะเอาแต่บุหรี่วะก็ต้องเอาตู้หนึ่งตู้สองตู้สามด้วยดิ
ค่ะ
แต่เขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปตรวจสอบทีมงานเปิดเสียงท่านเฉลิมศักดิ์ขึ้นมาก่อนตอนแถลงข่าวคู่กับภาพตู้คอนเทนเนอร์ครับ
ลักขโมยเกิดขึ้นนะครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้พบและได้ตรวจพบ ในการลักขโมยนี้นะครับ การลักขโมยเนี่ยครับ ถือได้ว่า เป็นเหตุให้ เชื่อได้ว่าเขาเป็นการสุ่มในการเปิดตู้คอนเทนเนอร์แต่ละตู้นะครับ ซึ่งเราทราบกันว่ามีการตัดกุญแจนะครับจำนวน 5 ตู้คอนเทนเนอร์ด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเขาชี้จุดได้ว่าเป็นตู้ไหนที่เป็นตู้บุหรี่ไฟฟ้าที่เขาต้องการขโมยนะครับ เขาน่าจะตัดตู้นั้นเป็นเพียงตู้เดียวนะครับ ซึ่ง จากที่พบนะครับเขามีการตัดถึง 5 ตู้ เมื่อพบตู้ บุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นเป้าหมายของเขาเขารีบขนขึ้นไป แต่เขาขนไปได้แค่30ห่อเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นคาดว่ามีรปภ.ซึ่งมาสังเกตการลาดตระเวนเห็นทำให้เขารีบเร่งหลบหนีไปนะครับครับและในจุดนี้นะครับเห็นได้ว่าประสิทธิภาพในการกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้าของประเทศเรานะครับตามนโยบายของรัฐบาลได้ผลเป็นอย่างยิ่งทั้งในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือส่วนของเจ้าหน้าที่ศุลกากรหรือว่าส่วนอื่นๆนะครับทำให้บุหรี่ไฟฟ้าในนั้นจาก55ตู้นะครับการตรวจสอบเบื้องต้นมีอยู่ประมาณ5ตู้นะครับซึ่งในนั้นนะครับ เขา
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้กลับมาตรงนี้เอาล่ะเป็นการสุ่มก็ไม่ได้ว่ากัน
ค่ะ อืม
ล่าสุดเราเลยให้น้องเราเนี่ยขับรถเข้าไป
อืม
ถูกไหมเห็นบอกทางเนี่ยมันเข้าไปได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
คือต่อไปนี้การท่าก็คงต้องระวังถูกไหมว่าเมื่ออยู่ๆคนร้ายมันไปตัดตู้เอาของกลางออกมาได้การเข้าออกเดี๋ยวขึ้นผังให้ดูเลยจ้ะเมย์เป็นยังไงเชิญ
ก็วันนี้ค่ะขอพื้นที่จุดเกิดเหตุที่มีการเก็บของกลางบุหรี่ไฟฟ้านะคะที่เก็บคอนเทนเนอร์เนี่ยก็คือเก็บไว้ที่โกดังสเตเดียมซึ่งอยู่ตามเพจเนี่ยนะคะก็คือซ้ายมือของเพจที่คุณผู้ชมเห็นค่ะซึ่งจะอยู่ห่างจากกรมศุลกากร600 เมตรค่ะซึ่งตรงนั้นจะไม่มีบ้านเรือนประชาชนอยู่จะมีแค่อาคารสำนักงานของการท่าเรือของคลังทหารและบริษัทเอกชน
และที่เรากำลังคุยกันอยู่ไม่มีวงจรปิด
อืม
โอ้โหหวานหมูเลย
ค่ะ
นี่ขออนุญาตนะการท่าอย่าว่านะทำไมสื่อต้องไปออกว่าไม่มีวงจรปิดเพื่อให้ท่านรัดกุมมากกว่านี้
ค่ะ
และที่สำคัญมันไปสุ่มได้ยังไงมันไปเจอของเนี่ยนะฮะประเด็นคือไงวันนี้เราสุ่มเข้าไปเกิดอะไรขึ้น
เราก็ขับรถเข้าไปที่คุณผู้ชมเห็นซ้ายมือเนี่ยก็จะมีทางด้านของกำแพงรั้วตะข่ายถักเหล็กถักความสูง3 เมตรด้านบนรั้วก็จะมีลวดหนามขึงตึงไว้อยู่ทางเข้าออกเนี่ยก็คือเข้าได้เพียงแค่1ช่องทางเท่านั้นเนี่ยนะคะนอกจากนี้พอขับเข้าไปจะเจอโกดังขนาดใหญ่แบบเนี้ย
โอ้โห หวานหมูเลยนะเนี่ยข้างในมีอะไรบ้างวันนี้เนี่ยฮะ วันนี้ไม่มีคนเลยเหรอแล้วแต่ก็มีรปภ.มั้งแต่เมื่อกี้เห็นใช่ไหมกลางคืนที่พี่รปภ.และอย่าลืมนะมันเข้ามานี่ครั้งที่3แล้วนะเมย์
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีมงานเราเปิดวงจรปิดคู่กับภาพจริงหน่อยก็ได้จากตอนที่มันถอยชนคุณลุงอะเอาวงจรปิดขึ้นมาคู่กันหน่อยมันเข้ามา3ครั้งคำถามคือไอ้2ครั้งทำไมไม่มีข่าวถูกไหมเมย์แล้วครั้งนี้เป้าของมันเนี่ยมันอยากได้แค่บุหรี่ไล่ตู้1
ใช่
ถึง 4มันเอาอะไรไปถูกไหมเนี่ยฮะ และมันมีนิ้วตำรวจเนี่ยไปร่วมอยู่ในแก๊งนี้ด้วย เป็นยังไงต่อเล่าต่อสิจ๊ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปก็จะเห็นตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆวางเรียงแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตู้เนี่ยจะถูกปิดล็อกไว้ด้วยแม่กุญแจส่วนตู้ที่ถูกขโมยงัดไปเนี่ยเห็นบอกว่ายังวางอยู่ที่เดิมแล้วก็ใช้แม่กุญแจ2อันมาล็อกเอาไว้พื้นที่ใน
มีไหมทีมงานภาพตรงหน้าตู้ที่เห็นแม่กุญแจเอาขึ้นมาหน่อยสิจ๊ะ นี่ฮะ
นี่ค่ะ ก็มีการล็อกเอาไว้
อ๋อ
ส่วนพื้นที่โกดังไม่มีวงจรปิดอย่างที่พี่พุทธบอกที่ส่องมาเห็นตู้คอนเทนเนอร์
นี่ผมเอาค้อนสะเดาะก็หลุดแล้วมั้ง
ค่ะ
โอ้ยหวานหมูเลยนะเนี่ย
ค่ะ
นี่แล้วยังไงต่อจ๊ะ
แต่กล้องวงจรปิดจะไปอยู่จุดนี้ค่ะ จุดด้านข้างโกดังสเตเดียม ก็คือหันไปทางประตูเข้าออก ถ้าวงจรปิดยังสามารถใช้งานได้ ก็จะเห็นลักษณะของรถที่เข้าออก
นี่ไงภาพนี้ ก็เข้าใจว่าเห็นตอนชนแต่ตอนสะเดาะเนี่ยไม่เห็นกล้องมันควรเห็นตอนสะเดาะนะฮะ
ไม่เห็น ค่ะ
มันไม่ใช่เห็นตอนชนก็เป็นประโยชน์แต่เห็นสะเดาะเนี่ยสำคัญล่าสุดคุณผู้ชมครับปรากฏว่าที่มันพีคที่สุดก็คือก่อนหน้านี้พี่รปภ.เนี่ยที่ท่านจากไปเนี่ย5 ปีที่แล้วปรากฏว่าไอ้แก๊งนี้เม
ค่ะ
เห็นบอกว่ามันก็เคยมาแล้วทีหนึ่งใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายจับแล้วก็ปล่อยเคยมีวัยรุ่นเข้ามาทำแบบนี้แล้วพอตกค่ำก็ปล่อยเขาก็เลยสงสัยว่ามันมีนิ้วชั่วหรือใครที่แฝงตัวอยู่หรือไม่ล่าสุดวันนี้คุณเตี้ยเป็นชาวบ้านอาศัยอยู่ในโกดังเล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงสงสารพี่รปภ.เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คือทุกคนดูข่าวเนี่ยบอกมันต้องมีคนบอก
อืม ค่ะ อืม
มันไม่มีคนบอกเป็นไปไม่ได้ฮะ
ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงพี่เตี้ยหน่อย
เห็นแต่พวก อะไรอะกรมศูนย์ กับชิปปิ้งเขามาเปิดแล้วก็เปิดเอาของแล้วเขาจ้างพวก ลูกน้องที่ว่าอยู่หน้าท่าที่ แล้วเขาก็เอารถหกล้อมาใส่ก็ไม่รู้เลยว่าข้างในมันมีอะไรก็เคยไปสังเกตกับเขาก็ไม่เคยยุ่งวุ่นวายกับเขานะไม่เคยเข้าไปใกล้ด้วย ก็มีแต่
ทั้งหมดนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ไปพิสูจน์กันต่อก็แล้วกันเนี่ยนะฮะแต่การรู้จักกับตำรวจไม่ได้หมายความว่าผิดหรือตำรวจจะบอกเบาะแสแต่ประเด็นคือมันมีสิทธิที่สังคมจะคิดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ